ก็คือปัญหาผมตอนแรกเลยเนี่ยคือตรงกลาง แต่ว่าพอเข้าไปทำที่หนึ่งไม่บอกชื่อด่วนเนาะตรงกลางเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แล้วก็ดูเขาก็ไม่ค่อยรับผิดชอบกับลูกค้าเขาเท่าไหร่ ก่อนที่จะเข้าเข้ามาเนี่ยผมเคยไปทำที่อื่นมาก่อน แล้วก็ผลตอบรับก็ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ เคสผมเนี่ยมันเป็นเคสเป็นไข่ดาวตรงกลาง เรื่องผมนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมตัวผมเองเนี่ยไม่มั่นใจ เข้ามาปลูกผมในเทคนิค DHI ครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ย การปลูกผมเนี่ยผมว่าเป็นคำตอบสุดท้ายที่เป็นการแก้ปัญหา เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของ พูดตรงๆหัวล้าน ได้ตรงจุดที่สุด มากกว่าที่จะไปใช้เซรั่ม มากกว่าที่จะไปทานยา มากกว่าที่จะไปใส่วิก แล้วก็มันจะทำให้ เปลี่ยนบุคลิกภาพ ไปเลย ผมผมไม่ได้เชียร์คลินิกนี้โดยโดยเพราะว่ารู้จักพี่สาวผมนะ เออ ผมเชียร์คลินิกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ที่จะให้เราต้องเสียเงินก้อนก่อน แต่เขาแนะนำเป็น step ว่าคุณที่รักษายังไงก่อน ก็กลับมาจุดเดิมนะผมเป็นคนใจร้อนอยากจะปลูกเลย ผมก็เลยทำการปลูกทันทีเลยดีกว่า ไม่อยากรอ